1 นาทีกับกปถ.
การเสื่อมสภาพของแบตเตอรี่รถยนต์นั้นเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุ ทั้งจากสภาพอากาศ อุณหภูมิ ความผิดปกติของระบบชาร์จไฟ ทำให้ผู้ขับรถหลายคนประสบปัญหารถสตาร์ทไม่ติด โดยเครื่องยนต์สตาร์ทติดยาก เพราะการสตาร์ทรถยนต์นั้นใช้ไฟจากแบตเตอรี่มากที่สุด หากเครื่องยนต์มีการหมุนช้าลง และสตาร์ทติดได้ยาก สาเหตุหนึ่งก็มาจากการที่แบตเตอรี่เริ่มเก็บประจุไฟไม่อยู่ และจ่ายไฟได้น้อยลง หรือไฟหน้าสว่างน้อยลง ขณะขับรถในเวลากลางคืน แล้วต้องเปิดไฟหน้าให้ลองสังเกตความสว่างของแสงไฟ หากลดลงไม่สว่างเหมือนก่อน ก็สันนิษฐานได้ว่าแบตเตอรี่กำลังมีปัญหา หากความดังของแตรลดลง เช่นเดียวกับการสังเกตความสว่างของไฟหน้า หากไม่ดังเหมือนเดิม ก็ควรนำรถเข้าตรวจสอบ โดยระยะเวลาใช้งานแบตเตอรี่หากใช้งานเกิน 1 ปีครึ่ง อาจถึงเวลาที่ต้องนำรถเข้าตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงานของแบตเตอรี่แล้วค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม